สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยนะผมพาเพื่อนๆมาที่งานเครื่องเสียงนะครับงาน บี เอ วี เนี่ยนะครับประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะงานเครื่องเสียงเนี่ยมันมีการแสดงเครื่องเสียงแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดย่อยๆอยู่สักสองหมวดฟังเพลงนะครับแล้วก็ดูหนังอย่างที่เห็นข้างหลังผมเนี้ยเป็นลำโพงจาก Klipsch นะครับประเทศอเมริกาซึ่งแน่นอนเขามีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงพวก เครื่องเสียงต่างๆที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับบริษัทที่ชื่อว่า Sound Republic ครับ Sound Republic เนี่ยครับผมเคยพาเพื่อนๆไปในงานเปิดตัวของ WiiM นะครับ WiiM เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าทำออกมาทำให้ตลาดนี้เกิดความคลึกครื้นนะครับแล้วก็ตลาดแตกกันเลยในเรื่องของราคาแล้วก็ performance นะครับแต่ที่งานที่นี่เนี่ยนะครับบริษัท Sound Republic เนี่ยเขาขนนวัตกรรมใหม่ๆของเขาแล้วก็ product ใหม่ๆ Sound Republic นะครับเขามีบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับบ้านนะครับหรือว่า Light and Sound นะครับซึ่งสองอย่างเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยอันนึงมันเป็น professional เนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกันได้ใช่ไหมครับงานนี้แหละผมถึงได้อยากพาเพื่อนๆมาที่งาน บี เอ วี เพราะว่า Sound Republic เนี่ยเขาประสานสองสิ่งเนี่ยเข้ามาด้วยกันแล้วเป็นที่สุดทางของทั้งฝั่ง พี เอ นะครับแล้วฝั่ง Home Theater ซึ่งโดยปกติแล้วมีข้อถกเถียงกันมากมายเลยว่าไอ้ระบบ พี เอ มันเข้ากันไม่ได้หรอกกับ Home Theater มันคนละ frequency มันคนละ need มันคนละ setup มันคนละ blah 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 ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้นะผมจะเชิญนะครับเจ้าหน้าที่นะครับทางฝั่ง Sound Republic เนี่ยมาไขข้อสงสัยแล้วก็มาแนะนำระบบ System ในห้องนี้ผมบอกได้เลยว่าห้องนี้ว้าวมากแล้วผมเนี่ยนะมาเพราะที่นี่เลยนะครับเชิญนะครับผม นี่คือครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมกบสายชนครับ
พี่กบนะครับพี่กบครับ
ครับ จาก Sound Republic
มันมีข้อถกเถียงอยู่แล้วแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่ผมแล้วก็บริษัทเลยดีกว่าเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าไอ้เรื่อง
ครับ ฮะ
Light and Sound เนี่ย
ครับ
มันเป็นอีกโลกหนึ่ง
มันเป็นเรื่องเออมันเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกดนตรีสด
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่น่าจะมาเกี่ยวกับตรงนี้ได้แต่บังเอิญผมได้คุยกับพี่กบเนี่ย
ใช่ ครับ
แล้วมันได้คือเราคุยกันก่อนหน้าที่จะมาทำรายการอยู่แล้วนะครับแต่พอเราเราคุยกันมาเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆแล้วมันพิสูจน์ออกมาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่กบก็จะเล่าให้เราฟังใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือแน่นอนแล้วทุกคนรู้จัก
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับใช่ครับ
Klipsch แต่ว่าเป็นซีรีส์อะไรเอ่ย
อ่ารู้จัก Klipsch ในด้าน home
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์ อาร์ พี ทั้งซีรีส์เลย ทั้งตระกูลเลย
อาร์พี อาร์ พีก็คือเป็นตัว
ที่เราเอามาลงเป็นตัว Reference Premier เป็น ตัวท็อปสุดของของ
Reference Premier เป็นตัวท็อปสุด
Home Theater ของ Klipsch
ครับ
ครับ
อ่าก็จะมีอยู่หลากหลายซีรีส์นะก็ดูความแตกต่างเขานิดนึงก็ถ้าเกิดอยากสังเกตง่ายๆเท่าที่ผม
อ่า
research มาอ่าไอ้ตรงนี้ก็จะมีวงอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เรามองปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยตัวนี้เป็นอ่าซีรีส์เป็น
อ่าครับ ใช่มีวงในให้เราดู เป็นอาร์พีเป็น
อาร์พีแล้วนะครับนะก็เป็นแบบตัวใหม่เนี่ยอันนี้เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลย
อาร์ พีซีรีส์ครับ เป็นตัว top top ทั้งหมดครับถือว่า top ทั้งหมด
top ทั้งหมด top ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ setup นี่น่าสนใจมาก
top ทั้งหมด
เพราะว่าเป็นการ
ครับ
setup เดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยเนี่ยการ setup มาเป็นในโรงโรงโรงแรมอย่างเงี้ยมันห้ามเจาะฟงเจาะฝ้าอะไรจริงๆ
ครับ อ่า
อันเนี้ยเป็น setup ที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะอย่างที่เราเห็นอย่างเนี้ยอันเนี้ยเป็น
ครับ
high ใช่ไหมครับ
เป็นเป็นทำเราทำเป็น front high
เป็นเป็น front high นะครับก็
ครับเป็น front high ครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเจาะฝ้า
อ่าถูกต้องครับ
อันเนี้ยเป็น solution ที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นเสาก็คือตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยก็คือจะได้มิติทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การจูน
ครับ ครับ adjust ของเราโดยโดยตรงเลยครับ config ของเรา
adjust นะครับนะเรื่องการ
ครับ
setup เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งละไอ้เรื่องเนี้ยผมว่าจริงๆนะห้องเนี้ยมันอาจจะดูว่ายิ่งใหญ่แต่ผมมองเป็นเรื่องย่อย
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ระบบที่พี่เอามาเนี่ยปกติระบบใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆต้องคิดว่าต้องใช้
อ่า ครับ ครับ ครับ
pre processor
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ห้อง
ต้องเป็น pre pro กันแล้ว
แล้วห้องนี้พี่ใช้
เป็น เอ วี อาร์ ครับ เอ วี อาร์เจ็ดสิบเนี่ยครับ
เอ วี อาร์แค่นั้นเลย
ที เอ็กซ์ อาร์ แซด เจ็ดสิบ เนี่ยครับเป็นตัว pre out เป็นตัว processor
มันพอเหรอฮะ
อ่าถือว่าจริงๆ processor ตัว อาร์ แซด เจ็ดสิบ นี่ก็ถือว่าเป็นตัว top art ของเขานะตอนนี้ใช่ครับที่เป็น
ครับ
top รุ่นของเขาเลย top model ของเขาเลยเราพยายามจะเหมือนกับเอา
อ่าฮะ
detail ของมันเนี่ยที่มันมาให้เราเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย
ครับ
ขยายสเกลออกมา
ฮะเพราะว่าผมไม่เคยเจอเอา
ครับ
เอ วี อาร์ นะพี่นึกภาพออกไหมเพราะว่าเอ
ครับ ครับ
วี อาร์ เนี่ยมันเป็น
มันน่าจะจบแค่ตรงนี้อะไรประมาณนี้
มันน่าจะเพราะว่ามันมี power อยู่ในตัวอยู่แล้วมันมีมันมีกำลังขับอะไรต่างๆ
ใช่ ครับ
มากมายอยู่แต่ว่าที่ผมบอกกับเพื่อนๆไปว่า
ครับ ครับ
ในความสุดของ พี เอ เนี่ยมันมีอยู่คำคำหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากไม่ใช่ดันเต้เพื่อนๆจะคิดว่าดันเต้ถูกไหม
ครับ ครับ อ่ะอ่าใช่ครับใช่ครับ
ดันเต้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ว่าเจ๋ง
ครับผม
เจ๋งมากอยู่แล้ว เพราะว่า information เราผ่านด้วยสายเป็นการระบบจัดการใช้สายน้อยลงไกลได้มากขึ้นเงี้ยแต่ว่า
เป็นการระบบจัดการของระบบ ที่ง่าย ครับใช่ใช่
มีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก
ค่อนข้างสูงฮะ
ค่อนข้างสูง แต่ว่าอันเนี้ยพี่เอาระบบ
ใช่
Light and Sound หรือว่าระบบ
มา
พีเอ
อ่าใช่มาผสมผสานเข้ากับ
อ่า
home theater กับ home cinema ที่เรามีอยู่
เพราะอะไรครับ
คือมันมีจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวสินค้า product ที่เป็น light sound ของเราอะเราก็มี
ครับ
section ที่เราทำเกี่ยวกับพวก light sound อยู่แล้ว
ครับ
ในส่วน home เราก็ทำ home อยู่แล้ว home cinema เราก็มี
ครับ
home cinema อยู่แล้วแต่ทีนี้เราอะด้วยการหารือกับทางบริษัท Sound Republic เนี่ยซึ่งเราเฟ้นหาทีมวิศวกรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเกี่ยวกับพวกทั้ง
ครับ
light sound แล้วก็ home theater เนี่ย home cinema เนี่ยเข้ามาทำระบบตัวนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำที่ทำระบบนี้เป็นการผสมใช่ครับผสมผสานอาจจะเป็นเจ้าเดียวก็ได้ก็คือผสมผสานระหว่าง
พี่อาจจะเป็นเจ้าเดียวหรือเปล่า เออ ใช่
home theater home cinema เอามาอยู่กับ light sound
ครับ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญหรือวิศวกรที่เราเฟ้นหามาเนี่ยหนึ่งต้องมีความเข้าใจ
ครับ ครับ
อย่างถ่องแท้ว่า light sound เป็นยังไง
ครับ
home theater เป็นยังไง
ครับ
ซึ่งต้องรู้ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นอะไรถึงจะมาผสมผสานได้ครับ
ครับ อืม นะครับ ส่วนในดันเต้ที่ผมพูดไปสักครู่นี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่า
ครับ
เฮ้ย เป็นดันเต้นั่นนะจริงๆไม่ใช่ มันมีอยู่คำคำหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมามันเกี่ยวกับซับวูเฟอร์
ครับ ครับ ครับผม
นั่นคือ Infrasonic
ครับผม
Infrasonic เนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ย จะอยู่ใน System หรือว่าในตัว Pre-processor เนี่ยในระดับ
ค่อนข้างที่จะระดับสูง
ระดับล้าน
อย่าง processor ต้องประมาณแปดเก้าแสนละ
หลายแสนล้านต้องมี
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยพี่เอา Onkyo อาร์ แซดเจ็ดสิบ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็น เอ วี อาร์ นะเพื่อนๆเอาระบบ
อ่า
Light and Sound ทั้งหมดมา set up แทนมีระบบ Dirac ที่ให้มาแต่
ครับ
Infrasonic เนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งในฟังก์ชันของเขา
ครับ ใช่ถูกต้องครับไม่ใช่หนึ่งในฟังก์ชันของเขาเลย
แนะนำเลยพี่ เพราะว่าอันเนี้ยดีมาก
ก็คือปกติแล้วเนี่ยสเกลของตัว อาร์ แซด เจ็ดสิบ เนี่ยความถี่ต่ำเนี่ยมันก็สามารถแบ่งจ่ายออกมาได้อยู่แล้วโดยมาตรฐานทาง
ครับ
เอ วี อาร์ ทั่วๆไปแต่การปลดล็อกของผู้เชี่ยวชาญของวิศวกรที่เราเฟ้นหามาทำเนี่ยซึ่งโดยเราใช้ระบบ
ครับ
Light Sound เข้ามาทำกระบวนการตรงเนี้ยโดยใช้ระบบของ เอฟ ไอ อาร์ เอฟ ไอ อาร์ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ซึ่งความถี่ต่ำในการทำเส้น Target ทุกๆอย่างเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ Direct Light ก็คือต้องมีการทำระบบ เอฟ ไอ อาร์ ก่อนซึ่งจะทำยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัว Subwoofer Product ของเราอ่ะจะมีอยู่รุ่นเดียวเลยก็คือ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย
ที่ทำได้ นั่นก็คือตัวที่อยู่
อ่าหนึ่งพันหกร้อยจะตัวที่เราด้านหลัง
เรียกว่ารอบห้องเลยไหมตรงนั้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแยกแยกเป็น section ก่อนแล้วกันก็คือ
โอเค
ในส่วน Subwoofer ปกติเนี่ย
ครับ
ก็คือเราอยู่รู้อยู่แล้วก็คือความถี่ต่ำแต่ที่ต่ำกว่านั้นเขาเรียก
ครับ
infrasonic
ครับ
ทีนี้ตัว base management เนี่ยตัวที่เป็น Subwoofer จริงๆคืออยู่ด้านหน้าเราซ้ายขวา
ซ้ายขวานี้นะครับ
อ่าเป็นตัว ที เอส เอ็กซ์ เอาเราตัว ที เอส เอ็กซ์ มาลง
อ๋อโอเค
ก็คือเป็นรุ่น ที เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย เอส ดับเบิลยู
ครับ
มาเป็นตัว main ของเรา
ครับ
แต่ตัวที่ทำเป็น infrasonic จริงๆก็คือจะซ่อนอยู่ด้านหลังเราวางเป็น stack อยู่ด้านหลัง
โอเค ซึ่งวางเป็น stack ด้วย
ใช่ตัวเฉพาะรุ่นเดียวนะครับที่จะทำได้
อัน เฉพาะรุ่นเดียวที่ทำได้
ใช่แล้วต้องใช้ตัว
นะฮะ
Product ที่เป็น Light Sound
ครับ
เข้าไปจัดการระบบด้วยครับโดยการทำ
อือฮึ
เอฟ ไอ อาร์ ก่อน
อืม ผมผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
ครับผม
คือพี่ทำเกินสเปคออกไปเลย
ใช่เขาเรียกว่าหลุดกรอบแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่สูตรลับอะไรด้วยแต่เพื่อนๆหรือคุณผู้ชมเนี่ยต้องรู้ว่าเอามา
ถูกต้องครับ
merge กันหรือเอามารวมกันได้ยังไงมันไม่ใช่สูตรลับนะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่า
ใช่ครับ
ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญสุดทั้งทั้งสองด้านนี้แล้วเขาก็ต้องเอามาแชร์กัน
ครับ ครับ
แล้วก็เอา implement ออกมาให้มันเป็น
ครับ ใช่ถูกต้องเลย
ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของชุดดูหนังที่เรียกว่ามองเผินๆเหมือนกับชุดดูหนังที่ออกงาน
ใช่ครับ อ่า ที่มันทั่วๆไปอ่าใช่ครับ
ทุกครั้ง ทุกครั้ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเอ่ยตัวซีรีส์ของ Subwoofer ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับอาร์
ครับใช่ครับใช่ครับ
พี Series ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว Klipsch จากอเมริกา อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ Sound Republic เท่านั้นเองนะครับก็ซึ่ง
ส่วนหนึ่งครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Sound Republic ครับ
สองส่วนนี้ผมก็โชว์ให้เพื่อนๆเห็นไปแล้วนะของ Sound Republic นะครับ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของดูหนังแล้วก็ Light and Sound แล้วเขามารวมกันได้แบบหนักแน่นมากนะครับอีกส่วนหนึ่งคือการฟังเพลง
ครับ
และเป็นการฟังเพลงที่แบบมีเทรนด์ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตพาเพื่อนๆไปดูห้องนึงก่อนนะครับ
ครับ ใช่ ได้เลยครับผม
ไปกันเลยเพื่อนๆ
ครับเชิญเลยครับ
Sound Republic เนี่ยไม่ได้หมดตรงที่ดูหนังที่ผมพาเพื่อนๆไปดูถูกไหมเพราะเมื่อกี้ผมเห็นเลยว่า โอ้โห นี่เรื่องของ Light and Sound นะครับสุดยอดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเอามาร่วมกันกับ
ครับผม
Home Theater ได้ แต่ว่าทาง Sound Republic เนี่ยเขามี Know How แล้วก็รู้ว่าต้องทำยังไงเอาสุดยอด สอง อันเนี่ยมารวมกัน
ครับ
แต่ผมก็สัญญากับเพื่อนๆเอาไว้เหมือนกันว่าในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยคุณไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
แน่นอนครับผม
นะครับ แล้วก็เรื่องที่เราจะต้องมาคุยกันก็คือ WiiM เนี่ยครั้งที่แล้วนะผมไปงานเปิดตัวของอ่า
อา
WiiM นะครับที่ Sound Republic ก็คือตอนนั้นเราเปิดตัวตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ อ่า Vibe Link Amp ครับผมตัว นี้
Vibe Link Amp นะครับ เพื่อนๆคิดว่าจบแล้วล่ะ แต่ว่าพี่โอ๊ตบอกเราว่าครั้งนี้
ครั้งนี้
เอาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดตัว ตอนนี้เรียกว่า WiiM อะไรให้พี่โอ๊ตแนะนำดีกว่าอ่ะ
อ่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวที่งานมิวนิกที่เพิ่งผ่านมาเอง
ครับผมตัวนี้เลยนะครับ
กับเจ้าตัวนี้ครับ WiiM Amp Ultra
นี่คือ WiiM Amp Ultra นะครับ
ครับ ผมตัวนี้เลย
มันมีความแตกต่างตรงไหนรู้ไหมมันมีความแตกต่างตรงที่ว่าคนอย่างผมนี่แหละ ที่ตอนแรกก็คือเหมือนงอแงไงว่าแบบเฮ้ยหกสิบ วัตต์มันอาจจะไม่พอถูกไหม
น้อยไปน้อยไป
เพราะอาจอย่างดูอย่างเงี้ยสรีระของลำโพงในแต่ละรุ่นที่เราขนมาอย่างเงี้ยหกสิบ วัตต์เนี่ยถ้าเกิดเรามองด้วยสรีระเนี่ยเราคิดว่ายังไงมันก็ไม่น่าพอแน่นอน แต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
วัตต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ sweet spot มาก
ถูกต้องครับ
แต่ถ้ามันก็ต้องมีทั้งสองอันไงก็แต่งั้นมันก็ดีตรงที่ว่าอ่ะคุณมีแล้วคุณก็ซื้อเพิ่มได้แต่ตัวนี้เนี่ยแหละ
ถูกต้อง
ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาแบบ all in one แบบจริง ๆ เลยนะครับก็คือเจ้าสองตัวเนี้ย
ใช่ มา featuring กัน
มา featuring กันมาเป็นตัวนี้แล้วก็คือได้ทั้งสตรีมมิ่งที่ดีนะครับได้ DAC ที่ล่าสุดได้จอ
ถูกต้อง มาเป็นตัวนี้ ถูกต้องครับผม ครับ จอ
หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็กำลังขับสูงถึงร้อยวัตต์
กำลังขับสูงสุดด้วยเปิดงานเปิดตัวที่นี่
ใช่ครับผมที่แรกในประเทศไทย
ที่แรกเลยนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็ราคาก็มาแล้วด้วยนะครับพี่โอ๊ตให้ราคาไว้ที่เท่าไหร่เอ่ย
อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาที่จะเปิดขายในไทยช่วงประมาณ คิว สาม คิวสี่
ครับครับ
ในปีนี้ของเราก็จะเปิดขายที่
ครับผม
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ คุ้มกว่าซื้อ สอง ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า
ถูกกว่า
ถูกไหมครับ ถูกกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะเหมือนกันทุกอย่างนะ
ใช่
การ connecting ของเขา
ครับผม
ตัวนี้อาจจะให้ได้มากกว่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบผมที่ไม่ได้เล่นไวนิลหรือว่าแผ่นเสียงทั่วๆไปเนี้ยโอเค
มากกว่า ครับผม
เราอาจจะไม่ได้จำเป็นตรงจุดนั้นใช่ไหมครับนะครับ
ถูกต้อง
แต่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่ๆแล้ว แต่ว่าพระเอกในงานนี้ของเราผมบอกได้เลยว่า fanboy อย่างผมเนี่ย Klipsch เนี่ยผมก็ไปทำ research มาแล้วเฮ้ยสมัยก่อนเขาไม่ใช่ดอกสีทอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมพี่โอ๊ตเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็สมัยก่อนต้องบอกว่าเขาก่อตั้งแบรนด์ขึ้นมา จริงๆไม่ได้เป็นเกี่ยวกับลำโพงดูหนังเลยนะ
ครับ
ลำโพงตัวนี้ของ Klipsch ที่เขาก่อตั้งขึ้นมา เขาเป็นลำโพงที่เอาไว้ฟังเพลง แต่คือเขาไปฟังเพลงข้างนอกเขาฟังไงมันก็ไม่ถูกใจ เพราะว่าเขาอยากฟังแบบ live sound เขาฟังแล้วเขาแบบอยากอยู่ในคอนเสิร์ต เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่มีลำโพงตัวไหนตอบโจทย์เขา
อืม ครับ อืมก็เลย
จนกำเนิดเป็น Klipschorn รุ่นแรก
อ่า Klipschorn
อ่า Klipschorn รุ่นแรกที่เขาทำออกมา
อ่าฮะ ครับผม
อ่าเจ้าตัวนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจาก Klipschorn รุ่นแรกเขาก็ทำแนวเรโทรออกมาจากสำหรับสำหรับเจ้าตัวเนี้ย
ครับ ครับ
ที่ชื่อว่า OJAS
OJAS นะครับ
อ่าศิลปินเขาชื่อ Devon Turnbull เป็นศิลปินชาวอเมริกัน
ครับ
เขาก็ทำ
ครับ
re กลับมาเหมือน Klipschorn รุ่นแรกเพื่อที่ทำตัวตู้ตัว
อืม ครับ
body ให้เหมือนกันเป๊ะเลย
ครับ เนี่ยคือลักษณะของตัว body เขาก็คือเรียกว่าเรโทรอ่ะคือไม่ได้มีรูปแบบอะไรที่มันแบบโอ้โหแบบล้ำสมัยจนเกินไปก็คือ
ครับผม ใช่
Klipsch เนี่ยเขาคงความเป็น heritage ของเขาแล้วก็ก็มี Klipsch Heritage อยู่เหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
ด้วยใช่ไหมครับสีเนี่ยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
คล้ายๆเหมือนยิงทรายแต่ไม่ใช่แต่มีความเป็น gloss อยู่ข้างในแต่ว่าไม่เป็นรอยง่ายเอาง่ายๆที่สมัยก่อนก็เป็นตู้ไม้แล้วก็ยิงแบบดิบๆกันอย่างนี้เลยแต่ที่อยากให้ดูนั่นคือระบบของ
ใช่ครับผมไม่เป็นรอยใช่ครับผม ถูกต้อง
horn ของเขา horn ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถูกต้อง multi multi-channel ครับผมตัว นี้
Multi Channel Horn
ใช่
นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่า horn ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในตู้นะสมัยก่อนเขาอยู่ข้างบนแล้วก็ตัว connecting
เขาต้องเขามีมีครอบเอาไว้ <laughs>
อ่าใช่ตัวนี้อยู่ข้างบนเลยแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอ่า gain ของเขาก็สามารถปรับได้จากข้างบนตรงนี้
ถูกต้องปรับได้ครับผมถูกต้องนี่ด้านนี้เลย
อ่าสดไปอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับแต่รูปแบบของตัว horn นี่เป็น multi direction แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็จะให้เสียงที่เขาเรียกว่าอะไรคลุมไหม
ครับ ครอบคลุมทั้งห้องเขาเรียกว่าเสียงมันจะวายมากขึ้น
ครับ ครับตอนนี้เราถามกันนิดนึงดีกว่าบริษัท Sound Republic เนี่ยคือโดดเด่นในเรื่องของการดูหนังแล้วเมื่อกี้ผมพาเพื่อนไปดูมาโหว้าวมากเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเถียงกันตลอดเวลาเลยว่าเคยเคยได้ยินไหมระบบ พี เอ เอามาใช้ฟังเพลงไม่ได้
อ่า
ระบบ พีเอเอามาใช้ดูหนังไม่ได้
อ่าอ่า ครับ
แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ของพี่อธิบายได้แบบดีมากเลยเพราะว่าใช้อ่า Wharfedale Professional นะครับทั้งระบบเลย
ครับผม ครับ
ใช้ระบบควบคู่กับ Dante แล้วยังบวกกับระบบของ Dirac Live นะครับแล้วก็สามารถทำ Infrasonic ของ Sub ออกมาได้แบบหลุด spec sheet อะคือสเปคเขาบอกว่าลงได้แค่นี้ เขาลงไปต่ำกว่านั้นอีก
อันนี้เขาหลุดจากสเปคลงมา
ใช่ใช่คือผมกำลังจะบอกว่านอกจากจะนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายแล้วว่ายังมีเขาเรียกว่ายังมีวิวัฒนาการ innovation อะไรใหม่ๆอย่างตัวเนี้ยเขาทำตลาดแตกไปเลยนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องราคาของเขาผมอาจจะ recap เรื่องราคาให้สักนิดหน่อยก็แล้วกันตัวนี้เท่าไหร่นะครับหมื่น
อ่าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผม
หนึ่งหมื่นสี่พันกว่าบาทเนี่ยคุณได้
ได้
ชิป DAC
ชิป DAC ครับผมอี
ครับ
เอส เอส เก้าศูนย์สามแปด คิว ทูเอ็ม
เก้าศูนย์สามแปด คิว ทู เอ็ม แต่ถ้าเกิด เก้าศูนย์สามแปด มันมันไม่พอใจ สามสิบเก้า ก็ได้นะครับ
สามเก้ามาแล้ว
สามสิบเก้า ก็คือมันมาอยู่ที่ตัวนี้แล้วนะครับ
Vibe Link Amp ตัวนี้ครับผม
Vibe Link นะครับพอเราเราจับคู่กันเราได้ชิป DAC ระดับเรือธงมาใช้ในในใน form factor ตัวนี้แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยที่เรากำลังพูดตะเกียเรโทรขนาดนี้ตู้ใหญ่ขนาดนี้ดอกขนาด สิบสอง นิ้ว
ครับ
ใช้ตัวนี้ขับนะครับ
ถูกต้องครับผม
เสียงตัวนี้ขับนะครับแล้วเมื่อกี้ลูกค้าก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับตัวนี้เปิดจองแล้วยัง
อ่าตัวนี้ยังไม่เปิดจองครับพี่
ยังไม่เปิดจอง
เดี๋ยวรอใกล้ๆเดี๋ยวเปิดจองเดี๋ยวกระซิบบอกพี่เก่งก่อนเลยเพราะพี่เก่งน่าจะจัด
อ่า นะครับ น่าจะต้องจัดนะครับซึ่งผมก็จัดตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอามาโชว์ด้วยนะครับก็
นี่เรียบร้อย
Sound Republic นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่ามีสินค้าที่หลากหลาย แล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมี Light and Sound แล้วก็ระบบของพวกคาราโอเกะคาราโอเกะอย่างเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันครับค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เป็นห้องเดียวที่ผมเลือกที่จะมาถ่ายแล้วก็แนะนำ innovation ตรงนี้เลย เพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้างานมางานเครื่องเสียงแล้วเราไม่เห็นอะไรที่มันใหม่จริงๆอ่ะเราก็ก็คงจะเดินแล้วก็ดูแล้วก็ชื่นชมกันไปใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยอยากให้เข้ามาแล้วก็มาลองทดสอบฟังดูแล้วก็มีที่โชว์รูมที่
ใช่ครับ อ่าบรมราชชนนีครับผม
บรมราชชนนีนะครับมีช่องทางการติดต่ออะไรยังไงบ้างไหม
อ่าก็ทางเพจ Facebook Sound Republic แล้วก็เพจ Klipsch Thailand ครับผมตรงนี้
ครับ
แล้วก็เพจ WiiM Thailand ก็สามารถเข้ามาติดต่อผ่านทางแอดมินเพจได้เลย
ทีมไทยแลนด์ อ่า นะครับมีข้อมูลยังไงต่อไม่เป็นไอ้ตรงนั้นไม่นี่เขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้วนะครับนะยังไงก็อย่าลืมมาดูแล้วก็มาเช็คอินกับ
ใช่ครับผม
Sound Republic นะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาแล้วน้องโอ๊ตนะครับทาง Sound Republic ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ